กุ้งแช่น้ำปลามาแล้วครับผม น่ากินมาก อร่อยมาก แซ่บมาก อืมอร่อยมากพญานาค มีสองรสชาติกระชายดำทางเช่า ซ่ามากไม่มีกลิ่นสมุนไพรเลยครับ อร่อยมาก สดชื่นอันนี้เข้มข้นมากกว่าสีขาวดื่มง่ายอร่อยด้วยผมยกให้เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่สะอาดที่สุดในประเทศไทยเลยครับเคยลองกันไหมครับ ผมชอบอันนี้ราคาสิบห้าบาทที่เซเว่น หรือโลตัสเลยครับ